สบายดีโดยสบายดีโดยอมันนี้ทางเสม็ได้อ่าเขามาหาทางน้องเพื่อนเนาะยังบัวน้องเป็นซื้อนนใดจะซื้อนาใดซื้อเหียบซื้อเหียบโดยโดยอันยกปียังวะสิบเจ็ดเออสิบเจ็ดอย่างเขาสิบแปดบอสิบแปดเนาะโอ้โดยโดยโดยทางเขาก็ได้มาหาน้องเพื่อนทำอิฐครั้งแรกวาฉันซะเบปบดไออันแป้งได้บอเป็นยัง่ะ บอ่าตะไปใส่มืัอนี้่บดินานเฮือนเจ้าบอเนี่ะมาเขินมูม่บดินเขินมูเมนโอ้แบบคือทางเจ้ากินข้าวกินน้ำแล้วบอยังท่านได้กินข้าวเศร้าอยู่ยังอเนี่ยนีก็เป็นเวลา10เอ็ดโมยังบด้กินข้าวเศร้าอยู่กานนั่งแกงน้ำไม้โอ้การนั่งเสื้อผ้ากับเห็ดแกงน้ำไม่กินแบบแกงน้ำไม้ซุ้มเนาะบดิน้ำโมูเนาะเลยอ๋อแบบคืออ่ากองยาธรรมเนาะคือทางครอบครัวน้องแลยมีจ้าคน มีรวมไปอร์ทางพ่อแม่เก่าคนโอ้เก่าคนก็ถือเป็นว่าครอบครัวใหญ่เนาะแบบคืออ่าทางน้องก็ได้เห็ด่าเห็ดนาอยู่ปะเห็ดเห็ดอยู่เนาะเลยโอ้เกิดขึ้นที่อ่าได้ขาวรายแต่ละปีนี่เนาะก่าโบรายก่าลายคนกินมันจังเลยเนาะเมนเกิดคืออ่าพ่อกับแม่ให้อยู่ให้อยู่นาบ่เม็นโอ้แทางเจ้านำไปได้ไปบ่แต่ก่าจะไปอยู่บ้นนาซะไป ไปเนาะแต่ว่าคือมันนี่ฮะอ่าฝนตกเนาะก็คือทางชาวเมือยยางมากินนี่กรลุยแทลุยวแต่คือทางนาเจ้าก็คือสีขมหวยบอกมีขมหวยโอ้เ้าก็มีครัวไต่ไปอยู่บอกมีมันกะกันยากเนาะฝนตกกันเนาะทำเปื่อนมนฝนก็ตกลิ้นงันจ่โอ้ก็คือว่ามาทางอ่าเห็นเพิ่นเป็นผุ้เจ้าผูงามนี่คือว่ามีครูบ่าวแล้วบ่ยังยังู่ เยเป็นได้จ <p> ังหวะวีความวาดียเลือกบอกเลือกบอกเดี๋ยวนี้กาโบคุยไปเลยเดี๋ยเขาคุยไปแบบเส้นหาก็ยังแบบว่ายังบอกบอจริงใจเนาะโอ้หาก็คือวบบไดเห็นแบบว่าลาไล่ซองเนาะที่ว่าได้เข้ามาถ่ายทําทางเจ้าคือว่าใดยินค้าค้าเดี๋ยวเจ้าว่าแบบคือว่าเปิดใจบอกน้องละเปิดใจแบบล้มกับเปิดใจแบบว่ายังไงเปิดใจกับ เปิดใจป,ป๊ทุกอย่างนะทุกด้านเนาะเปิดใจดให้การกับอาเขามาสวยเลือเปิดใจหาคู่กับมีเนวเนาะแบบคืออาัานุษีวะฮาคู่นี่กะแบบคือทั้งนอกเนาะคือเอถามมาถามใหม่ก่อนแบบว่าอาทั้งนอกนี่กะบริ่อยากไปไทยบะอยากไปแบบเป็นยังไงคือแบบคือว่าแบบอยากไปคือว่บไปบ่ได้แบบนี้ค่ะนะสาเหตุบม่มีพาย,ยนพนุน้ำพืนน้ำพอมี โอ้ oh, แบบคือไอ้ไอ้น้องเก้าคน,นเพิ่นไปเซมัสจ้ะเพิ่นมีครอบครัวแล้วเลยอีกเลยคนนึงไอ้คนนึงอยู่ไทยโอ้ oh, คนก็ไปหาเงินอยู่ไทยม mm. แล้วก็มีคนอยู่นครน่าแม่มี mm. แบบคือในเฮื่อนก็นมีงัวควายแม่นบ่ะมีก็ต้องได้อ่าเลียงงเล้ยง,งวัวเลี้ยงควายเฉยเพิ่นนะเอ mm. ากนเนา่ก็คือสีไ้ไปาซั่นจ้ะอยากไปไทยว่ายไงก็คือสีเปิดใจหผู้บ่าวแล้วมาอันเลี้ยง,งวัวชอย <laughs> บ่ยอกันเนาะเฮาก็โอ้แบบคือทางนนี่ก็อยากไปทยอยู่แต่สาเหตุก็คือบ่มีคนอยู่นําพ่อนําแม่เนาะอโอ้โดยยแบบคือไอ้น้องเพิ่นก็ไปไทยเมิดต่างคนก็ต่างไปสร้างครอบครัวเนาะคือเฮาก็อยากไปอยู่แต่มันก็สาเหตุก็ยากตัวนี้โอ้ก็คืออ่าผู้บ่าวก็คือว่าเข้ามาล่มเอียงเจ้าได้ซะก็บ่มีซะบ่ก็บ ก็บ่มีบ่เด้โอ้บบยเดี๋ยว่ายันว่ายันว่าเจ้าแบบเออหมูมักนะแบบนี้ก็เลยแบบบ่เอาแบบนี้นะฮ่าก็ยังบ่ฮู้เนาะกานว่าฮักมากนี่กะมักแบบเออทานสเปคก,ก่อนนะส่วนสเปคคู่าบ่าวนี่มักแบบใดแดี๋ยดก็ได้เดี๋ยวได้ก็ได้เด้อโค้ดแต่ไปเขาเจ้าก็ฮักมากเขาเนาะแมีเรื่องๆมากฮักนี่เทากับโค้ดแบบว่าคือคนในการหักอ่ามากเทายังแบบจริงใจเนาะ ก็บ่อย่างาบว่าตัวหลอกลวงกันส้นซะแบบคือทางน้องน,นี่กะยังโสดเพิ่วมาเพิ่นก็หาคนคุยเพิ่นหาคนคุยไปก่อนก็คือเพิ่งเหงานนาะเนาะ <c oughs> <c oughs> อยู่ในเฮีอนในชานิกะแบบคือทางอ่โอ้แบบคืออันทางน้องก็อยากไปไทยแต่ก็สาเหตุก,ก็คือเคยซาเมยเว่าแอ้เเนาะ มีภ hey, ัยอยู่น้ำพ่อนน้ำเม่โดยโดยโดยเข้าใจแล้วไม่คือทางนวก็เคยเข่าหงเฮียนอยู่บ่เคยโอ้เบบด้วยนี่ก็เข่าบางล่ะอออกแล้วอ่ะเป็นยังไงคือออกมันยากมันยากยากว่ยากแบบใดคือว่ายากเบบโมีเงินนี่ก็แบบบ่มีภัยอยู่น้ำพ่อนมีโอ้แบาย่ากายยากเม่แบบวิภัยอยู่น้ำพ่อนน้ำเม่เน่ ก็เลยออกไปเจ้านี่เฮียนฮอดห่องอ่าหม้อใดหอดมอซีได้ใบประกาศได้บอได้แล้วได้กะก็ดีเนาะเฮาไดใบประกาศมอซีกะเฮาก็สามารถที่ว่าไปอ่าเข้างานยังกะอยากได้อยู่แต่ว่ากะดีกว่าบ่มีเนาะใช่โอ้ด้วยคือคือปัจจุบันคืออยู่บ้านได้สาเหตุยังไงซะมีแต่เลิงหัวเลิงหัวมีแต่มีแต่เลิงหัวไปวันวันนั้น ไปคือไม่นี้เนี่ยบันไดป้ายมันบ่แม่นยากเวิกก่งฝนซะเนาะแล้วฝนตกั่นน่ะเนาะแม่นไปเฮาไปหาเลี้ยงงัวมันก็ฝนตกพุ่นน้องเพิ่นก็บ่ได้ไปอ่าออกไปนาซะสิงอทางออกเพิน่นว่าอือาเพิ่นก็เคยแบบว่าไปหำไปเฮียนแต่ฮอดแต่มออันสนะี่เนาะห้อมอวัสี่บุไปเฮียนโตว่าไงาก็เฮาก็บ่มีทุนเฮียนเนาะคั่นเฮียนต่อไปก็เนานะแม่นโอ้ก็เลยตัดสินใจนี่ออกจากโรงเรียน ออเดิกออกมาจักปีแล้วออกมาเรียนออกมาเตงเรียน3ปีนี้โอ้3ปีนี้ก็มาจะเรียนต่อก็จบอยู่ม4ม7เนาะชาวม7เนาะม7ปีนี้โอ้ค่ะม7เฮาก็ได้ประกาศก็สามารถที่ว่าเฮาไปเฮาไปอันเข้าโรงงานรอจักโรงงานก็แฮงง่ายได้บประกาศม7เด้อแต่ก็เลือกไว่าสิบ่เรียนต่อเด้อโอ้ โดยโดยโดยกัเข้าใจทางน้องเพิ่อนเนาะก็คือแบบทางอ่าใจไทยเฮ็ดหน้านี่ก็ข้าวน้าเจ้าก็พออยู่พอกินอยู่ติพอ่ออยู่พอกินจบ่อยู่พอกินเนาะกะว้าง่ายงกะเฮ็ดหน้าจ้าของเองบ่แม่นเฮ็ดหน้าจ้าของเองไปคือเฮ็ดหน้านี่กัจักคนเฮ็ดหน้านะอีนี้เพิ่นยอดเอาไมีคนเฮ็ดโอ้เพิ่นยอดเอายอดเอาเบอท์ทงเลยมีโอ네้ไปโมมีควายเฮ็ดแล้วมีแต่ยอดเอาอย่างเดียวแต่ก็คข้วลกหญ้าลกหยังไปเนาะ โอ้เห็ดเห็ดลายปีและยอดนี่ฮะหาก็เห็ดปีนี้และงามบ่ปีนี้กะกะงามอยู่ตีหยาสินลายก็ลบหยาอีกเนาะเด้ออีกะถือกะถือเป็นไว้ยากอีกแล้วลบหยานี่กะอือแต่คือตั้งเอ้ยเจ้านี่ยก็ไปไทยเพิ่นลายปีแต่บ่เพิ่นบ่มาเบาคือว่าหาก็ไปปีกายนี่หาก็ไปปีกายนี่เงินเฟินก็เลยบ่มาว่าซั่นๆเนาะเพิ่นก็หาเงินเก็บรอยงานเฮ็ดเดื่อดิ อ่าว่ายังไงก็คือเพื่อนก็หาเงินจีมาสั่งแบบเพื่อนซานครอบครัวเพื่อนเนาะมีโอ้ทางน้องเพื่อนก็ก็หาคนคุยไปก่อนเพื่อนวะอะไรกันใครชนใจก็ก็ล่มไปเบิ่งเนาะค่ะเพื่อนคือทางเอฟซีอ่ะคงชงเสมอว่าอ่าอยากชนใจทางน้องเพื่อนนี่ก็ก็สิล่มไปบ่ล่มแบบก็ล่มไปเบิ่งก่อนเนาะมีร่มก่อนมีน้องก็ยังบ่ฮู้ว่าสิเป็นจังได๋เนาะศึกษาดูใจกันก่อนแบบนี้ฮะนะ ถามว่าอันแบบว่ามีอยนคนมาฮักมามักแบบนี้ถ้าเขาวกัคือแบบว่าคันหาคนมาฮักมามักกให้ฮักพ่อแม่พร้อมฮักครอบครัวพร้อมเนาะบ่แม่นว่าสิฮักเต้าเนาะข้าก็ยยานแบบว่าอ่ะมาแล้วเพิ่นฮักแต่้าผัดเพิ่นบ่บ่แพงพ่อแมย์ครับพอมหันเด้มันก็อยู่กันยากเนาะมอืมไปคือหมักเลยส่ะแบบอายุเพิ่นนี่นะซัมใดคือเจ้าแบบสเปคเจ้านี่กับ ขาว็บมักอารีกาก็อ,กอ่าแบบคือทางนองแบบมักสเปคดิซ่ะมักสเปคแบบใดแบบใดก็ได้แบบใด,ก,ดก็ได้เนาะย้ยก็ไวไงแบบคืออ่าสเปคกเขาวกะในได้ก็ได้เนา้อขากะรวมกันกอนน่อนถึงเิันจีอายุเก่งๆโอ้คันคือมักมักนี่ก็เร่งเร่งนี้ก็สามชิพสามชิพลงมาเนาะก็โอเคอยู่ได้เลย <laughs> หากะคอยจะเพิ่นจริงใจนะหากกะบ,บ่อยากให้มาตัวหลอกลวงเนาะแบบเว้าแบบโอ้ลมกันหยอดคอยเฮาหมากพัดว่าบ่จริงใจงนะแบบนี้หนะยังไดงก็ให้เพินพ่นปล่อยง่ายก็คือทางน่องนี่ก็เปิดใจก็เปิดใจแบบว่าเปิดใจแบบว่าให้คนแบบรับการเฉลี่ยเลยเนี่ยคือทางน,อนะะ่องเลยก็มีโทรศัพท์โทรศัพท์อยู่บ่มีแต่สิต <laughs> ายแล้วโทรศัพ <laughs> ท์ก็สิตายแอมเพนยังมัน มันเตะโดนแล้วมันกระสา่าโวยางเขานี่โอ้เป็นคน,ก,นกระส่าเนาะกระดินกะโอ้ก็ถือว่าลายปีแต่บ่ไมโ่โอ้สโซเพิ่พนก็ขึ้นชิมสูตชีวิตเนะานะโซเฟนกับ <c> เ <oughs> จ้าก,กัาแบบว่ามีอันเฟซมียัองอยู่ตี้ดินบ่เฟซกะบลิน,ลนโอ้โดนโดนโดนโดดมาโอ้ทางงานเฟซน้นนองเนาะอันทางเฟซน้องเพิเนเ่นเนาะเพิ่นจะสนใจโอ้ลมยัก ปรึกษาเรื่องได้ก็แล้วแต่เนาะจะได้กรแชทหาทางน้องเพื่อนได้อยากว่าอยากคุยอยากเนี่ยได้ก็ติดต่อหาซื้อสั่นทางน้องเพื่อนก็ได้แต่ว่าหาแชทหาก็จะว่าน้องเพื่อนตอบยากโทรศัพท์เพื่ออยากเพลน่เนี่ยโทรศัพท์เพื่อนก็ทางเฮาก็ไม่อยากรบกวนทางน้องเพื่อนเลยเนาะก็สิเด็ขอตัอ่าจบคลิปลงก่อนมือหน้ามือในมาโอลมกันไหมสบายดีดยสบายดี กาบสบายดีและสวัสดีน้องพ่อแม่พี่น้องว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับกับสู่ช่องสาวเมยบ้านป่าเนาะเมื่อนี้สาวเหมยบ้านป่าก็ได้อ่ามาหาทางน้องเหียดเพิ่นเนาะกับจำเหมยก็มาครั้งแรกครั้งทนิตเนาะก็ยังบ่ไรรทุกเื่องรายละเอียดของทางน้องเพิ่นเพิ่นได้เข้า,ขาไปทักทายสบายดีทางน้องเพิ่นพอนของกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องวัาสิเป็นจังได๋ โดยพ่อแม่พี่น้องทางเสาเมยก็ได้เข้าไปอ่าทักทายถามเรื่องราวข่าวข่าวของทางน้องเพิน่นเนาะทางน,องน,น้องเพิ่นกะเปิดใจเปิดใจก็คือเปิดใจให้ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นแล้วนะก็เปิดใจหาครูกับแม่นแต่เปิดกะเปิดใจหาแบบความเสียเลือเนาะทางน,องน,นา้องเพิ่นกะเสาเมยก็ได้เข้าไป ถามน้องคนแวนวในกะฝากเอฟจีเสมอเยเนาะมาถือทุกท่านที่เพิ่นอยากสนใจน้องบอรหรือว่าส่วนเรือทางนองนก่นใดกะติดต่อมาทางใดทางอ่าส่งเสมอเยเนาะตอนนี้เสมอกกษตรด้โตจบลิปก่อนพแมพิณอสะบายดี